เบสช้างมาแล้วช้างมาแล้ว โอ้ ไปแล้ว ช้างไปแล้ว อุ้ยช้างวิ่งมาแล้ว โอ้โหโอ้โห อุ้ยวิ่งมาแล้ว มากินหญ้า
ใครบ้าง ที่จะไม่รู้จักช้าง เจ้าสัตว์สี่เท้าเลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ธรรมชาติสร้างให้มันมีร่างกายมหึมาสูงใหญ่ไม่ต่ำกว่า9 ฟุต คอสั้น งวงที่ใช้เป็นทั้งจมูกและมือจับสิ่งของต่างๆทอดยาวจนพื้น และมีงาอันงามสง่าเป็นฟันหรือเขี้ยว
อุ้ยดูดิตัวใหญ่ไหม
แต่มันกลับใช้เพื่องัด
เหมือนช้างก้านกล้วยเลยอ่ะ
และแทง
นี่ดูเขาเห็นไหมดูเขาดูงาเขาหักไปตรงปลายเห็นปะ
ด้วยร่างที่เถอะทะกำยำใหญ่โตกว่าสัตว์อื่น ช้าง ย่างดูแล้วสง่างาม
ไม่มีงา เขาเรียกว่างา
แต่ทว่า
ใช่
กลับปราดเปรียวกว่าที่คาดคิด ช้างสามารถเคลื่อนที่ไปมาในภูมิประเทศที่เป็นป่าดงพงรก ขึ้นเขาลงห้วย ตามตรอกทางที่ไหนๆก็ได้ ช้าง ผูกพันอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลายาวนาน ในเอกราชด้วยความเป็นไทยแก่ตนมาจนทุกวันนี้
เออฝั่งนี้ก็มา
ไม่อาจละเว้นการกล่าวถึงช้าง ว่าเป็นสัตว์ที่มีส่วนร่วมในการสงครามมาแต่สมัยโบราณ
โอ้ออกมาแล้วสวยอ่ะ
และช้างเผือก ยังเป็นสัตว์มงคล ที่สร้างเสริมพระบารมีและพระบุญญานุภาพขององค์พระมหากษัตริย์ไทย จนพระมหากษัตริย์บางพระองค์ ทรงได้รับพระสมญานามว่า
โอ้สวยสวย
พระเจ้าช้างเผือก คนไทย ยกย่องให้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ คนไทยเคยใช้ธงช้างเป็นธง
โอ้ เบสช้างออกมาแล้ว เห็นเปล่า อุ้ยนี่ตัวใหญ่เลย
เมื่อวิวัฒนาการด้านอาวุธสงครามก้าวหน้าขึ้น ความเจริญลุกไล่ป่าดงอันเป็นที่อยู่อาศัยแต่เดิมมาของโขลงช้างป่า โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นับตั้งแต่ทุ่งบางกะปิไปจนถึงเมืองนครนายก ไม่มีพระราชประเพณีคล้องช้างเพื่อใช้ในการสงครามอีกต่อไป เหลือแต่การคล้องช้างของหมู่ราษฎรที่นำมาใช้งานโดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมป่าไม้ส่งมาจากของจริงนี้แล้วจะเป็นที่แสดงวิธีการคล้องช้างของชาวสุ
โอ้
ชาวคุ้มเมืองจังหวัดสุรินทร์
จะโชว์การทองช้างให้เราดู
ที่บรรพบุรุษอพยพมาจากเมืองอัตตปือแสนแปดแคว้นจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เอาแล้วช้างป่าออกมาแล้ว
ใช่ หมอช้างรู้ดีว่า ถ้าไม่ใช่กรณีหลงทาง ย่อมหมายถึงว่าการนัดหมายครั้งสำคัญเกิดขึ้นแล้ว แน่นอน มีการพบโขลงช้างป่าแล้ว หมอเฒ่า ให้สัญญาณเคลื่อนขบวน หมอช้างทั้งหมด กระจายกำลังโอบล้อมไล่ต้อนช้างจากที่ทึบออกมาสู่ที่โล่ง ถ้าเป็นวิธีโขลงช้าง ก็คล้องกันกลางแปลงเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นการคล้องช้างในพเนียด
อ๋อคล้องที่ขา
ก็ต้อนเข้าพเนียดที่สร้างเตรียมไว้
อ๋อ นี่คือพะเนียดเห็นไหมกันช้างออก อ๋อ ต้อนไง ต้อนช้างออกไม่ได้ละ
แน่ละ ในทั้งสองวิธีการนี้ การคล้องช้างอันระทึกใจ จะเริ่มขึ้นเป็นปรากฏการณ์วิเศษสุดที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะไม่เคยพบเห็นการคล้องช้างทั้งสองวิธี นอกจากที่นี่ เท่านั้น
เฮ้ย การคล้องช้าง อ๋อ